สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูใบทุเรียนที่สวนนะครับ ช่วงนี้จะมีใบร่วงนะครับ ใบเหลืองแล้วก็ร่วงหล่นนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ทุเรียนที่สวนของเพื่อนๆเนี่ย จะมีอาการแบบนี้ บ้างหรือไม่นะครับ ส่วนมากแล้วนะครับโดยมากแล้วทุเรียนที่สวนเนี่ยมันจะร่วงเฉพาะสายพันธุ์หมอนทองนะครับ สายพันธุ์มูซันชิงกับ ชะนีเนี่ยก็ปกตินะครับ ไม่มีร่วงหล่นเลยนะครับ อันนี้ครับ เรามาดูเหตุผลนะครับว่าทำไมมันถึงร่วงนะครับมาหาสาเหตุกันนะครับ ตามปกติแล้วนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยมันก็ร่วงแบบนี้นะครับที่สวนนะครับ ตอนเช้าๆเนี่ยผมก็มากวดให้นะครับตอนสายๆนะครับมาตอนเช้าแล้วก็ปล่อยให้มันร่วง พอสายๆมาสักหน่อยนึงก็กวาดออกไปนะครับ ร่วงอีกแล้วนะครับนี่ สาเหตุที่ใบร่วงช่วงนี้นะครับ มันก็อาจจะมีบางครั้งนะครับ เนื่องด้วยจากว่าช่วงนี้อากาศมันสวิงมากๆเลยนะครับ ตอนเย็นมันจะเย็นมาก ตอนกลางคืนนะครับ ตอนเช้ามันก็เย็น พอตอนเที่ยงเนี่ยมันจะแดดจัดแล้วก็มีลมนะครับมีลม มันพลิกไปพลิกมานะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีฝนปรอยๆ มาวันหนึ่งนะครับ สาเหตุที่ใบทุเรียนมันร่วงนะครับ ถ้านอกเหนือจากใบเก่านะครับใบเก่าที่มัน อยู่ข้างในนะครับใบที่มันเหลืองนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับเนี่ย มันก็คือเป็นปกติเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติของใบที่เหลืองนะครับเนี่ยนะครับ ใบที่ อยู่กับต้นมานานนะครับ ใบที่สังเคราะห์แสงมานาน อีกหน่อยมันก็จะสลัดใบพวกนี้ทิ้งไปนะครับนี่ครับ มันเหลืองนะครับมันเหลืองใกล้จะหมดแล้วนะครับ ส่วนถ้าใบมันเหลืองนะครับถ้าใบมันเหลือง หรือว่ามันร่วงหล่น เนี่ยตรงปลายนะครับปลายใบเนี่ยนะครับปลายยอดเนี่ยนะครับ พวกนี้นะครับ ก็มาสังเกตพฤติกรรมของเรานะครับ ว่า เราให้น้ำเยอะไปไหมให้ปุ๋ย หรือว่าผสมยาเกินไปไหมนะครับเรามาฉีดพ่น พอมันมาเจออากาศที่สวิงมากๆนะครับมันร้อนนะครับมันอาจจะไหม้ พอไหม้แล้วมันก็ลมนะครับมีลม มันก็ทำให้ใบทุเรียน เสื่อมใบนะครับก็คือหมดอายุเร็ว พอลมเข้ามากๆมันก็แห้งเหี่ยวนะครับ อันนั้นก็อาจจะเป็นพฤติกรรมหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็ อาจจะให้น้ำเยอะไปนะครับ อาการเชื้อราก็อาจจะเข้าทางระบบรากนะครับ มันทำให้ ใบเนี่ยนะครับใบเนี่ยมันร่วงเร็วนะครับ ร่วงเร็วผิดปกตินะครับ นี่ครับ ถ้าใบทุเรียนมันออกมามันมียอดนะครับมันมียอดที่ปกตินะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ร่วงก็ร่วงไปนะครับ ใบที่มันอยู่ข้างในมันร่วงไปเลยนะครับ แต่ถ้ามันหวบลงมาทั้งต้นเนี่ยแสดงว่ามันผิดปกตินะครับ มันจะร่วงหล่นเร็วมากเนี่ยนะครับมันจะเร็วมากเนี่ยแสดงว่ามันมีปัญหาที่ระบบรากของเรานะครับมันอาจจะมีปัญหาที่ระบบราก การให้น้ำนะครับการให้น้ำการให้ยาการให้ปุ๋ยนะครับ อันนี้มีส่วนสำคัญทั้งหมดนะครับ แต่ลักษณะนี้ก็คืออาการที่ปกตินะครับเนี่ยมันร่วงแบบนี้นะครับ นี่ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับเกี่ยวกับใบทุเรียนที่มีอาการ เหลืองแล้วก็ร่วงหล่นช่วงนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ครับผม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ